ไก่ใหม่ครับผม ลูกเพาะปีนี้นะครับผม ปีหน้าได้ตีเลยนะครับ รับชมเลยครับผม ตัวนี้ติดง่อนนิดหน่อยนะครับ แล้วตัว จะถ่ายให้เบิ่งนะ แกะยาก โอ้ย กระดูกง่อนทุกโตนะครับ ตัวนี้เป็นคู่กันครับ แต่ว่าคนละแม่ ตัวนี้ติดง่อนอยู่ แต่ว่าผัดล่างน้อย ทุ่งอยู่ท่าเก่าแล้วครับ มื้อนี้อยู่บ้านสวนนะครับ เอาไก่ออกมาขัง ปล่อยบ่ได้ ตีกันนะครับ ลงกัน ไก่ยามนี้ ไก่รุ่น ว่าตัวนี้งามเลย คมจิ๊บ ต่อตุ้มๆ ครับ หน้าขนๆ โอ้ย สู้กันครับ ปล่อยบ่ได้ จกกัน ตัวนี้แข้งหน้าหลายครับ โอเค จั่งใดฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ